รัฐบาลไทยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี5นะครับ มี57 17 85 57 17 58นะครับ แล้วก็เม็ดเดียว5115นะครับ3ตัวมี175นะครับ แล้วก็518นะครับ เนาะขอไปอาจารย์มาเหรออาจารย์มาเหรอ
คนเนื้อหน่อยแต่ว่ามือนี่ ลืมสั่งหัวคอ
นั่งก็สิยืน
นั่งดีกว่า <laughs> นั่งเด้อ มีบริการด้วยนั่งยืนไม่ไหวหรอกช่วงนี้
รวมหลาม
นี่ครับพี่สุเมตตา FC มา จากกทมนะครับเนาะ งวดนี้ ในเป๋าตังยังเยอะอยู่นะครับเด้อสนับสนุนรัฐบาลเด้อ80 บาทครับพี่น้องในกระเป๋าตังนะครับ80 บาทเด้อพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลน้ำเด้อก็ชอบ175เด้อไปซื้อเอาเด้อในกระเป๋าตังเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปยืนยันที่แอปกรุงไทยเนาะไปยืนยันอยู่หน้าตู้นะครับใครที่ทำไม่ผ่านมันมีวิธีใน YouTube อยู่เด้อ <laughs> สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อยังไงพี่สุเมตตานะครับทางนู้นเย็นวันนี้พี่สุเมตตาอยู่นี่ฝนตกครับ ย้ำหวยไทยอีกรอบนะครับเนาะชัดแล้วเนาะ สวัสดีครับ
จากช่องเจนุชกดติ่งกระดิ่งเบล
โอ้สาธุครับ <laughs> ทุกคนนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เมษามีความตั้งใจว่าอาจารย์เนี่ยจะหาค่าน้ำมูกน้ำมันให้พี่น้องกลับบ้านในวันปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์อยากให้ทุกคนมีค่าน้ำมันกลับบ้านเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับไปหาครอบครัวนะครับหยุดยาวก็อยากกลับไปหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าหาปู่หายาหาตายาหาคนที่รัก ลุงป้าน้าอานะครับอยู่ที่บ้านนะก็ถ้าถูกหวยทุกคนก็จะมีโชคเนาะก็จะมีเงินส่วนนั้นไปเติมเต็มครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งในการเที่ยวสงกรานต์อาจารย์ก็ บอกกับทุกคนว่าตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเหมือนปีใหม่ก็ทำได้แล้วนะครับแล้วก็งวดที่แล้วเราก็ทำได้ก็คือ8778นะครับ8778งวดนี้นะครับอาจารย์ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ ก็ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มี5 1 เมษายน 2567เป็นแนวทางเท่านั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 51 57 17แล้วก็58ฟังอีกครั้ง51 57 17แล้วก็58 3ตัวมี 175แล้วก็518
900,000
175แล้วก็518เม็ดเดียว5115ครับ ผมฝันว่ามี5นี่2ตัวในฝัน3วันติดไม่รู้ว่านอนเยอะฝันเยอะหรือเปล่าหรือจะฝันแม่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายไม่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อเป็นเพียงความชอบเรื่องสมมุติของอาจารย์ทั้งนั้นนะครับเนาะส่วนเลขธูปเราย้ำกันไปที่863นะครับเนาะ863เกือบบอกไปน้ำไอดีไล่เจ้าของนะครับแป๊บหนึ่งเด้อ863 86 8363สามารถเอาไปตัดเล่นได้หรือใครจะกลับหัวเป็น893ก็ทำได้ถ้ากลับหัวก็จะมี93มี98มาอีกเดี๋ยวมันก็จะเยอะใครที่คิดว่าเอ้ยไม่เดือดร้อนมีทุนก็ค่อยไปดักไว้แต่ใครที่ทุนน้อยก็เลือกเอาแล้วแต่ดวงคนจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกครับ หลายคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ให้ตัวเดียวเลยอาจารย์ไม่รู้ว่าออกตัวไหนครับก็เลยเห็นตัวไหนมันก็เลยสวยถ้ารู้ว่ามันจะออกตัวไหนผมก็คงให้ตัวเดียวนะครับเนาะ
ไม่ต้องหิ้วอย่างนี้ ครับผมเหนื่อยแขนแล้ว ต้องหิ้ว
ส่วนวงใน
ผู้จัดการนี่
งวดนี้คิดว่าน่าจะมีตัวเดียวที่เขาจะให้มา น่าจะให้วันที่31นะครับเนาะ
ฟังนะครับใครสนใจวงในนะครับ
ทุกคนก็รอดูในไลฟ์สดและตัดไปลงเอาเดี๋ยวผมส่งคลิปลงให้
มาถามบ่อย
31ครับ31 3 ทุ่ม วงในน่าจะเม็ดเดียวเลขนี้มีที่มาจากฐานพระเขาบอก ฐานพระเลยพระกับ8แล้วต้องระวังดีๆครับ ผมคิดว่าเลขนี้ ถ้าเดานะคิดว่า75 <laughs> ก็83คิดว่านะอันนี้เดานะยังไม่ใช่แต่ว่าเห็นยังกระทั่งยังเห็นตรงเลขเข้าไปก่อนพอซื้อลอตเตอรี่ไปหลาย หน้าในกระเป๋าตังค์นี่เพียบเลยนะครับเนาะ วงในแม่นมากๆนะครับ เป็นลางค่ะคืออะไรนะครับ175ในเป๋าตังค์ไม่มีแล้วค่ะ751ก็หมดเอาตัวกลับก็ได้ครับ เจ็บข้อครับพี่น้อง เจ็บข้อไหมแสบๆเป็นหวัดว่า ยุ่ง นะครับ เมื่อวานเนี่ยคนเยอะกว่านี้วันนี้ฝนจะตกเนาะคนก็เลยไม่ค่อยมี
ก่อนหน้านี้มันยุบ
เนาะ เขาก็เลยกลับอาจารย์ก็ว่าอยู่อาจารย์มาไวนะวันนี้น่ะมาติดคุยเลย
ที่อื่นตกนะครับ
โอ้ ก็ คิดว่า สงกรานต์นี้เรามีเซอร์ไพรส์อยู่ เราน่าจะได้ แห่ตอนช่วงสงกรานต์น่าจะรวมๆใส่กันเลยให้ปูจัดให้เลยแล้วน่าจะได้ม่วนนำกันนะผมยังไม่รู้เลยว่า
วันที่16
ยูทูบเบอร์ผมเขาจะกลับบ้านกันหรือเปล่านะกลับไปก็มาทันอยู่เนาะ16เนาะ
16มาทันครับ
พี่อ๋อมาทันอยู่เนาะ16อ่ะ
ของปวดไปแล้ว ออกมา16เดือนหน้า
นะครับเนาะแต่ถ้าหวยเข้าผมคิดว่าไม่มีใครกลับมาเอ้าเข้า3ตัวนี่ไม่มีใครกล้ากลับเสื้อผมนี่ ใครจะกลับก็กลับสิ ถ้าเข้า3ตัวไม่มีใครกล้ากลับแน่นอนใครถ่ายเยอะได้เยอะแล้ว
กลับเลยเดี๋ยวกูหลอดมาเดียวก็ได้
ขนาดวันนี้คุณหลวดยังมาได้เจ้า
โอ้
คุณหลวดมาปิดงานให้
บ้านบ่ไกลเนาะ กลับทุกวันมา
แล้วพี่ก๊อกเสียบ่มือนี่
ไอ้ พ่อเพิ่นบ่สบาย
โอ้แม่ผมก็ว่าสบายขึ้นกัน
ก็เลยชีวิตไปเยี่ยม ไปเมืองเลยย่านหลายมืออยู่
โอ้ไปเมืองเลยพุ่นบ่โอ้ นะครับ ที่กำแพงเพชรนะครับอย่าลืมนะใครถูก
ผมก็จะไป2วันคือกัน30
กระปู
31ไปบึงกาฬ
กับ ใครถูกวันนี้ ไม่มีเสียงมันจะว่าเถอะใครถูกวันนี้อย่าลืมมาสงกรานต์มาเฮีย แล้วก็มาหลินแล้วไหลน้ำกันครับมาส่งน้ำปูเด้อพี่น้อง นะส่งน้ำปูนะครับเนาะจะได้มีโชคมีลาภก็ปีที่แล้วทำได้ ปีที่แล้ว1 เมษายนนี่ซุยไปแต้มหนึ่งและ16 เมษายนได้3ตัวปีนี้ขอตรงๆนะปูเด้อ175นี่มั่นใจนะ
น้องจับมือหน่อยจับมือหน่อย
863เนี่ย836 863ก็มั่นใจครับตัดเล่นด้วย
จับมือหน่อยเ
คุยกันรู้เรื่องนี่
คุยรู้เรื่อง
ชุดเต็มก็จะมีพวก53 52เข้าไปนะครับเผื่อใครชอบ
มาจับไม่หน่อยมือหน่อย มาขึ้นมา
จับดีๆจับดีๆคอย นั่งลง นั่งลง
นะ
นั่งลง
ช่วงนี้ตัดผมใหม่ด้วยเอาเลิกเอาชัยแล้วนะครับ
ข้างโน้น
175ไม่ได้เลยสบายหายากใช่ไหม175
ข้างนี้ไม่เอาข้างนี้ไม่เอาข้างนี้จับแล้วข้างนี้ โอ้ยสั่งอยู่
น้องพูดเยอะเลยเก็บความไม่มีเสียงเลยค่ะไม่แม่นบ่
นั่งทับขากับปันตั้งมัน
เสียงไหม เพื่อนจะถ่ายรูปบอกเลย
ต้นขามาแล้ว ลำ
มีเสียงไหมครับ77ครับคืออะไรครับ77
นั่งลง นั่งลง ยังไม่จับมือนั่งลงก่อน
รอขาอาจารย์ <laughs> พี่โอยุ่งไล่ไหล
นั่งลง นั่งลงก่อน
เรียกวงใน30นะครับ30
โอ้รู้เรื่องเลย
เอ้ย31 3 ทุ่มเท่านั้นนะครับเนาะ มีครับผมชัดแจ๋วเนาะชัดแจ๋วอยู่เนาะ เชียงรายชัดเจนนะครับนี่เชียงรายก็มานะครับเนี่ยกำลังถ่ายรูปกับปูอยู่ สาธุรวยๆรวยๆครับ